หลังปรินิพพาน เทวดาและมนุษย์จะไม่ได้เห็นตถาคตอีก ภิกขุทั้งหลาย กายของตถาคตนี้มีตัณหาอันเป็นเครื่องนำไปหาภพ ถูกตถาคตถอนขึ้นเสียได้แล้ว ดำรงอยู่ กายนี้ยังดำรงอยู่เพียงใด เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายยังคงได้เห็นตถาคตนั้นอยู่เพียงนั้น เพราะการทำลายแห่งกายหลังจากการควบคุมกันอยู่ได้ของชีวิต เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักไม่เห็นตถาคตนั้นเลย ภิกขุทั้งหลาย เมื่อขั้วพวงมะม่วงขาดแล้ว มะม่วงทั้งหลายเหล่าใดที่เนื่องขั้วเดียวกัน มะม่วงเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมเป็นของตกตามไปด้วยกัน นี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย กายของตถาคตก็ฉันนั้น กายของตถาคตมีตัณหาเครื่องนำไปหาภพ ถูกตถาคตถอนขึ้นเสียได้แล้ว ดำรงอยู่ กายนี้ดำรงอยู่เพียงใด เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ยังคงเห็นตถาคตอยู่ชั่วเวลาเท่านั้น เพราะการทำลายแห่งกาย หลังจากการควบคุมกันอยู่ได้ของชีวิต เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักไม่เห็นตถาคตเลย